สวัสดีค่ะ 12 สิงหาปีนี้นะคะ แน่นอนว่ากิจกรรมร่วมกับคุณแม่นะคะ ก็พามาชมกล้วยไม้กันนะคะ ที่นี่เลยที่พารากอนนะคะเขามีงานแสดงโชว์กล้วยไม้ที่สวยมาก แล้วคุณแม่ชอบกล้วยไม้อยู่แล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องพาคุณแม่ไปดูค่ะ มีพันธุ์ไหนที่สนใจไหมคะ กล้วยไม้สกุลแวนด้า สวยจัง นี่ม่วงนี้งามมากค่ะ แล้วก็ถ้าคุณแม่อยากรู้พันธุ์ไหนคุณแม่สามารถสแกน QR code ได้
แล้วก็ รายละเอียดจะขึ้นมาเลย
ใช่ แล้วก็จะรู้เลยว่าเขาเป็นพันธุ์อะไรอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือกล้วยไม้สกุลมอคคาร่า วันนี้สีน่ารักจังเลย แม่นี่เขามีสีแดงเนาะ อีกหนึ่งพันธุ์นี้ให้คุณแม่นำเสนอค่ะ นี่คือพันธุ์อะไรคะ
เป็นรองเท้านารีเหลืองตรังค่ะ เป็นพันธุ์กล้วยไม้ที่หาชมได้ยากมากๆนะ
แต่เอามาให้ชมที่นี่เป็นสีดำทั้งดอกเลยเนาะ
เป็นสีดำใช่ค่ะที่แรกเลยที่มาที่นี่
อ๋อ แปลกมากเลยค่ะ สำหรับวันแม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้คุณแม่ค่ะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็เป็น
เป็นแม่ที่น่ารักอย่างนี้เอาพูดเองพูดเองนะขอให้
น่ารักนะคะ <laughs> เป็นกำแพงแก้วที่แข็งแรงแล้วก็น่ารักนะคะ แล้วก็สุขภาพดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ
คุณแม่นะคะก็ขอให้เป็นคุณแม่ที่น่ารักของลูกอย่างนี้ตลอดไปนะคะแม่ก็พยายามทำตัวให้น่ารักกับลูกเสมอนะคะลูกก็จะได้ รักแม่เสมอเหมือนกันโอ้หอมดีนะคะ
ขอบคุณที่ติดตามรายการ Entertainment Day นะครับ ทางช่อง True Insight HD เรายังมีคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมายครับ ฝากกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยแหละครับ รวมถึงติดตามสดๆ ก็ได้เหมือนกันที่ Facebook Fanpage ของ True Insight HD และเราก็ยังมีโซเชียลมีเดียอีกหลากหลายช่องทางฮะสามารถคลิกได้ที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ